3 ทุ่มวันนี้หน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศทูปะเตมีนะครับเริ่มคู่แรกพรุ่งนี้ 11 โมงครึ่งนะครับทางพรายทีวีแล้วก็เข้าช่อง 8 ตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งเป็นต้นไป วันนี้ก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากกันทั้งหมด 5 คู่นะครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับสำหรับหน้าตาชั่งในคืนวันเสาร์นะครับ เปิดหัวด้วยเปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชลนะครับเจอกับธีรพัฒน์สิทธิ์คูชาตินะครับผมคู่นี้ 101 ปอนด์แต่ชั่งพิกัดนอกที่ 38 กิโลกรัมโอ้โหคู่นี้ก็แน่นอนทีมงานพยัคฆ์เมืองชลก็พามากันเยอะเลยนะครับส่วนธีรพัฒน์นี่ก็อาจเต็มตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เปรี้ยเท่าแต่เนื้อตัวนี่มาสวยเลยนะดูลีนดูผอมๆดูยาวๆมาเลยนะครับคู่นี้เนี่ยดูจากเนื้อตัวแล้วธีรพัฒน์นี่น่าเชียร์มากๆนะผมมองว่ายังไงดูเนื้อตัวแล้วดูหัวจิตหัวใจดูสู้ดี ส่วนคู่ที่2นี่ชาย 8 BCK ยิมเจอกับเพชรพญาแลบ้านไร่มณฑา112 ปอนด์โอ้ทางด้านชาย 8 นี่ล่าสุดดุเลยนะมาล่อเจ้าแฉลงหินน็อกเลยนะครับส่วนเพชรพญาแลนี่ก็ยังดูใหม่ๆอยู่นะก็ถึงแม้ว่าล่าสุดจะน็อกทำฟอร์มดีมาแต่ผมว่าโดนต่อโดนแล้วชาย 8 ดูน่ากลัวกว่านะยังชอบที่ชาย 8 ส่วนคู่ที่3นะครับโรบคอปสอสุวรรณรันเจอกับเคนแจ็คสัน Muaythai 104 ปอนด์นะครับคู่นี้ก็มีโอกาสไม่ครบยกสูงเลยเคนก็สไตล์เดินบู๊เดินลุยนะครับมีจำจับในปั้มตีนะครับส่วนทางด้านโรบคอปนี่ก็เตะขาต่อยหมัดตัวเล็กๆเลยนะครับแต่ก็อายุเยอะแล้วนะก็เป็นเขาเรียกว่าเด็กเด็กดองประมาณนั้นนะก็ต้นๆเนี่ยน่ากลัวทั้งคู่นะแต่โรบคอปมันไม่มายืนเต้นยืนคุยไงมาเตะขาต่อยหมัดนะผมมองว่าทีต่อทีโรบคอปมันน่ากลัวกว่า ส่วนคู่ที่4นะครับยอดมงคลเจ๋งเจ็ตสกีหัวหินหรือว่าปอเพชรไข่แก้วเจอกับอินทนนท์สอสุนันท์นะครับ123 ปอนด์ก็มาผ่านทั้งคู่อินทนนท์นี่โอ้โหอายุใกล้จะ40แล้วเนื้อตัวดีมากๆนะครับผมโอ้โหก็แข่งกับลูกนิมิตเลยนะแต่ผมว่าเนื้อตัวอินทนนท์เนี่ยดีกว่ามากๆเลยส่วนยอดมงคลนี่ก็จะได้ในเรื่องของความสดหนุ่มหน่อยแต่ผมว่าอินทนนท์เนี่ยเก๋านะผมว่ายังไงมีราคาน่าลุ้นลองน่าลองไม่ออกตัวดีกว่าผมว่าความเก่าเขาเอาตัวรอดได้แล้วก็ได้เคลื่อนไหวภูธรมาตลอดด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเห็นในเมืองกรุงแต่ภูธรเขาชกตลอด ส่วนคู่เอกนะครับเพชรไทยปอเปโก้เจอกับชัยสอสต้อย8 ริ้วนะครับคู่นี้132 ปอนด์โอ้ชัยนี่ก็ไม่ต่อเนื่องสักทีนะผมว่าร่างกายชั่วโมงนี้ยังดูเป็นรองเพชรพญาไทถ้าเพชรพญาไทมาดีๆมาเปรี้ยๆเลยเนี่ยผมมองว่าก็ยังดีกว่าในเรื่องของรูปร่างด้วยที่ยาวกว่ารวมไปถึงของความสดแรงด้วยที่ยังชกต่อเนื่องอ่ะผมก็มองว่าเพชรพญาไทถ้าไม่หลงแข้งหลงเหลี่ยมซะเองนะผมก็มองว่าเอาตัวรอดได้ฝากไว้5คู่พรุ่งนี้นะครับผมก็ชอบธีรพัฒน์ชอบทางด้านชาย8ชอบโรโบคอปชอบทางด้านอินทนนท์แล้วก็ปิดท้ายด้วยเพชรประหยัดไทยก่อนไปที่ช่อง 7 กันในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ YouTube Muaythai2000 ด้วยรวมไปถึงเพจ Facebook Muaythai2000 เช่นเดียวกันอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ